ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสรุปภาพตลาด TFEX รอบวัน และปรับกลยุทธ์เทรด Night Session กันนะครับ วันนี้ครับทิศทางของ ตลาดหุ้นไทย ดูเหมือนจะกลับมาตั้งหลักได้ในช่วงบ่ายนะครับ เราก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาล่าสุดเนี่ย 1,640 จุดครับ บวกไป 21 จุด หรือว่า 1.27% นะครับ ส่วน SET50 เองอยู่ที่ 992 จุด บวกมา 9 จุดนะครับ หรือ 0.99% ส่วนฟิวเจอร์เนี่ยอยู่ที่ 987 จุด บวกมาใกล้เคียงกันนะครับ ประมาณ 9 จุด ก็เริ่มเห็นแรงซื้อคืนอย่างต่อเนื่องครับในช่วงนี้ ครับ แล้วก็ ในส่วนของ ตลาดหุ้นเพื่อนบ้านนะครับย่านเอเชียก็ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มกลับมาเขียวกันได้บ้างแล้วนะครับแต่ว่าก็จะมีบางตลาดครับหลักๆเนี่ยก็จะมีนะครับ นิกเกอิญี่ปุ่นเนี่ยลงไป 73 จุดหรือ 0.30% ฮั่งเส็งฮ่องกงเนี่ยลบไป 1.3 ลบไป 0.67% นะครับหรือประมาณ 138 จุดส่วนจีนเนี่ยลงไปประมาณ 1% นะครับแต่ว่าเพื่อนบ้านเราอย่างไต้หวัน นะครับฟิลิปปินส์อินโดเนี่ยก็ จับมือฟื้นตัวกันขึ้นมาได้นะครับดาวโจนส์ฟิวเจอร์ก็บวกได้ดีนะครับบวกมาประมาณ 1% อยู่ที่ บวกประมาณ 350 จุดตอนนี้ NASDAQ ก็ฟิวเจอร์ก็ฟื้นตัวขึ้นเช่นเดียวกันนะครับยุโรปเปิดมาบวกค่อนข้างสดใสนะครับดัคเยอรมนีบวก 4% CAC 40 บวก 3% นะครับแล้วก็ UK เนี่ยบวกไปประมาณ 1% นะครับอันนี้ก็ถือว่าเริ่มเห็นการฟื้นตัวของตลาดหุ้นยุโรปค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันแล้วก็ล่าสุดครับตัวของราคาน้ำมันดิบ NYMEX นี่ก็ยังยืนบวกอยู่นะฮะ125 เหรียญบวกไปประมาณ1เหรียญ50 เซนต์นะครับส่วนเบรนท์เนี่ยก็บวกไป1เหรียญ90 เซนต์อยู่ที่130 เหรียญแถวๆนี้นะครับก็ราคาน้ำมันยังไม่ลงเลยนะฮะแม้ว่าจะ มี เรื่องสถานการณ์ที่ ไม่ได้ตึงเครียดมากขึ้นนะครับแต่ดูเหมือนน้ำมันยังยืน อยู่ด้านบนอยู่เลยนะฮะอันนี้ น้ำแน่นอนเป็นผลพวงนะครับมาจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเมื่อคืนเนี่ยแถลงนะครับ แบนการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับน้ำมันทั้งหมดเลยนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็แน่นอนนะครับสหรัฐเนี่ยนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียเนี่ย 6-7 แสนบาร์เรลต่อวันนะครับนี่เป็นตัวเลขที่ มีการเปิดเผยออกมานะครับวันนี้ก็ต้องจับตาดูให้ดี ว่าราคาน้ำมันในรอบนี้ WTI จะขึ้นถึง 147 เหรียญหรือเปล่าที่เคยทำเอาไว้นะครับ เป็นจุดสูงสุดเดิมนะครับแต่ว่าถ้าดูกลุ่มโลหะมีค่าก็ถือว่าผันผวนไม่แพ้กันนะครับกลุ่ม silver เนี่ยก็บวกขึ้นไปถึง 27 เหรียญตอนนี้ก็ลดช่วงบวกลงมานะครับทองนี่ก็ลงไป 17 เหรียญอยู่ที่ 231 น่าจะมีการ ย่อตัวจากแรงทำกำไรนะฮะแต่ว่า ตัวผลิตภัณฑ์หลักหนึ่งที่รัสเซียส่งออกเยอะนะครับก็คือนิกเกิลนั่นเองนะครับเดี๋ยวให้ดูภาพ ราคา นิกเกิลนะครับที่เป็นโลหะตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้ใน อุตสาหกรรมเนี่ยโอ้ราคานิกเกิลนี่ราคาฟิวเจอร์นี่ตอนนี้พุ่งไปที่ นะครับ 48,000 เหรียญต่อตันแล้วนะฮะอันนี้ถ้าเทียบกับช่วงก่อนหน้าเนี่ยอยู่ประมาณก่อนเกิดสงครามอยู่ประมาณ 25,000 เหรียญต่อตันเองนะครับมาตรการ sanction ที่ทยอยออกมาเนี่ยก็ส่งผล ต่อราคานิกเกิลให้มีการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับ ครับมาดูนะครับหุ้นที่ส่งผล ต่อดัชนีบ้างนะครับ ว่าวันนี้ดัชนีได้ตัวไหนช่วยบ้างแต่ก็ถือว่า เป็นหุ้นที่ มีความอึดมากทีเดียวนะครับต้องบอกแบบนี้เพราะว่า AOT เนี่ยรอบนี้ก็ลงน้อยนะครับแล้วก็กลับมาบวก 2% นะครับวันนี้หนุนดัชนีมา 1.5 จุด Advance บวกกลับมา 5 บาทนะครับหรือ 2% ก็หนุนดัชนีกลับมา 1 จุด กว่าๆเหมือนกันนะครับปตท.บวกมา 50 ตังค์นะครับ Gulf Energy เนี่ยบวกมาประมาณ 1% นะครับก็ KBank ก็ช่วยกันหนุนขึ้นมาครับวันนี้แต่แบงก์วันนี้ก็ไม่ได้บวกแบบ ชัดเจนเท่าไหร่นะครับส่วนตัวของ หุ้นในกลุ่มพลังงานนะวันนี้ปตท.สผ.ดูเหมือนจะไม่ได้สะท้อนราคาน้ำมันที่ปรับขึ้นเท่าไหร่นะครับปรับฐานลงไป 4% ลงไป 6.50 บาทนะครับอยู่ที่146 บาทนะครับก็ค่อนข้างผันผวนทีเดียว นะครับบางจากวันนี้ก็ลงมา 4% เช่นเดียวกันนะครับก็อยู่ที่ 29.50 นะครับ วันนี้หุ้นกลุ่มพยาบาลก็มีการปรับฐานลงมานะครับแต่ BDMS ก็วันนี้ขึ้นเครื่องหมาย XD ด้วยนะครับ ครับมาดูกราฟเทคนิคนะปตท.สผ.เนี่ยก็ บอกพักลงมาที่เส้น 10 วันนะแต่ถ้าไม่หลุดนะมอง 146 เนี่ยถ้าไม่หลุดเนี่ยโอกาสเด้งตัวกลับขึ้นไป158เนี่ยก็มีอยู่นะครับแค่อาจจะเป็นการปรับฐานช่วงสั้นๆหลังจากที่ราคาเนี่ยมีการปรับพุ่งขึ้นไปแรงนะครับ สำหรับสผ.นะครับแล้วก็ตัวของทางปตท.เองเนี่ยราคาก็รอบนี้ไม่ได้ขึ้นเลยนะครับขึ้นน้อยมากก็คิดว่าน่าจะทรงตัวแถวๆบริเวณในกรอบนี่แหละแถวๆ38ไม่น่าหลุดนะครับ38ถึง40 บาท น่าจะประคองตัวไว้ได้นะครับแล้วก็ Advance รอบนี้ก็ถือว่าฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้ดีครับก็ลุ้นทดสอบตรง242 บาทได้อีกรอบก็เป็นการ sideway ด้านข้างนับอินทัชนี่ก็ทรงเดียวกันละอินทัชนี่ลงค่อนข้างน้อยนะครับราคาแข็งเหมือนกันนะครับ ก็ลุ้นทดสอบ80 บาทนะครับแต่ว่ากราฟรอบนี้ น่าจะปรับฐานลงค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องลุ้นกลับตัวนะครับถ้าผ่านตรงบริเวณ คือขอให้ไม่หลุดตรง47 บาทได้เนี่ยปลอดภัยเพราะเป็นเส้นค่าเฉลี่ย75 วันนั่นเองนะครับ สำหรับตัวฟิวเจอร์นะครับ ก็ถือว่าต้องบอกว่าเด้งได้แรงกว่าที่คาดเอาไว้เหมือนกันนะครับแต่ว่า รอบนี้เนี่ย สิ่งที่ต้องจับตาคือว่าต่างชาติเนี่ย จะเอายังไงต่อนะหลังจากที่ short มา3วันติดเนี่ยแล้วก็ไซส์เนี่ยเยอะด้วย ไม่เคยเยอะอย่างนี้มาก่อนเหมือนกันนะครับในการ short ติดกัน 20,000 สัญญาเนี่ยติดกัน3วันเนี่ยนะครับ ยังไม่เป็นปรากฏการณ์ที่เรายังไม่เคยเจอมาก่อนดังนั้นเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่หมดอายุนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าฝั่ง long นะมีกำไรทยอย take บ้างก็ได้นะครับ ในวัน2วันนี้แต่ว่าถ้าเกิด ฝั่ง short เนี่ยก็ดัก short ตรงแถวบริเวณนี้แหละครับแนวต้าน 990 หรือประมาณ 995 ผมคิดว่าน่าจะมีจังหวะการกระแทกแรงๆอีกรอบหนึ่งถ้าต่างชาติยังไม่ได้กลับมา ซื้อคืนนะครับหรือว่า short covering นั่นเองนะครับสำหรับ future ครับมาต่อในส่วนของตัว ราคาทองครับราคาทองเนี่ย ปัจจัยหลักๆตอนนี้โฟกัสที่สงครามอย่างเดียวเลยนะครับถ้าเกิด นะครับ รัสเซียยังบุก เคียฟต่อเนื่องอย่างนี้แล้วก็มีการโจมตีหนักในหลายพื้นที่นะฮะเริ่มกระชับพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆเนี่ยถ้ายึดเคียฟได้เมื่อไหร่สงครามน่าจะ มีสัญญาณ จบเหมือนกันนะครับแล้วก็ราคาทองเนี่ยเมื่อวานเนี่ยทำไฮที่20นะครับ70ซึ่งมันก็ ใกล้ๆไฮเดิมของเมื่อตอนปี 2020 ที่ 2075 ถ้าไม่ผ่านก็ต้องระวังทำการทำรูปแบบ double top เหมือนกันนะฮะดังนั้นเนี่ยรอบนี้ ต้องระวัง นะครับ แล้วก็มองกรอบแกว่งแรงนะครับที่ 2020 ถึง 2075 นะครับ2020 เนี่ยก็จะเป็นฐานเดิมที่สร้างเอาไว้เมื่อ ถ้าดูกราฟรายชั่วโมงเนี่ยจะเป็นฐานที่สร้างเอาไว้ช่วงประมาณ จุดก่อนที่จะเบรกขึ้นมานะครับยังไงก็ ต้องระวังหน่อยนะครับถ้าใครจะรีบไปขายทองช่วงนี้ผมคิดว่าก็อาจจะเป็นจังหวะที่สามารถเลือกทยอยขายทำกำไรได้ดีกว่านะครับสำหรับ Gold Online Future ตอนนี้นะครับ ผมก็แนะนำนะครับ Gold Online Future เนี่ยเราแนะนำปิดสถานะลองทำกำไรไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาดูการปรับฐานรอบนี้ถ้ายืน 2,000 ได้เราอาจจะซื้อคืนนะครับแต่เดี๋ยวขอติดตามนิดนึงว่าจะเลือกไปในทางไหนสำหรับตัวของราคา Gold Online Future นะครับ วันนี้ก็ เวลาหมดลงแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยโชคดีในการลงทุนนะครับเราอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ